ປ້າ ນີ້ກໍງາມເລີຍ ມັນເປເປ ມັນສູງອັນນີ້ດຸນ ຄືຜັກທຽມນະ ມັນສູງມາ ຄືງາມເຫັນ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ທຸກໆຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບສາວລຸນ ສາວວັງວຽງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ລຸນກັບເອື້ອຍກໍຈະພາກັນມາຫຼົກຫອມບົວເນາະທຸກຄົນເນາະ, ກູ້ຫອມບົວເນາະທຸກຄົນເນາະ, ຫອມບົວທີ່ປູກໄວ້ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ບ່ອນນີ້ດິນບໍ່ງາມເນາະ.
ແມ່ນ ມັນມີແຕ່ດິນຊາຍລະບໍ່ງາມ.
ມັນມີແຕ່ດິນຊາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ, ປູກແຕ່ດິນຊາຍມັນຈະບໍ່ງາມເນາະ. ອັນນີ້ລຸນກັບເອື້ອຍກໍຈະພາກັນກູ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ, ຈະໄປປູກໃສ່ຫ້ວຍນາເນາະທຸກຄົນເນາະ, ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນເປັນນາແຄມນ້ຳ ແລ້ວກະຢູ່ບ່ອນທີ່ມັນມີແຕ່ດິນຊາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ, ມັນກະເຮັດໃຫ້ຫອມບົວບໍ່ງາມ ບໍ່ເປັນຫົວຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວລຸນຈະກູ້ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ງາມບໍ່ນີ້ທຸກຄົນ? ມັນກະທີ່ວ່າບໍ່ງາມກໍແມ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ, ເພາະວ່າປູກທັນຮອດ 3 ເດືອນແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນຮອດເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ມັນຈະເປັນແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ, ເພາະວ່າອີ່ແມ່ກໍບອກມາກູ້ ກູ້ ກູ້ແລ້ວລະຈະເອົາໄປປູກໃສ່ອັນຫ້ວຍນາເນາະທຸກຄົນເນາະ, ຈະເອົາໄປປູກໃໝ່ເນາະທຸກຄົນນີ້. ດຽວລຸນພາທຸກຄົນກູ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ລຸນທີ່ຊອກໄປຕັດຊິໂກລຸນ.
ເອົາມີດເຖາະເດ້.
ບໍ່ເອົາມີດກໍໄດ້ ລຸກຊິກໍໄດ້ ຄະແນນເຫັນມັນ.
ບໍ່ຢາກເອົາມີດເດ້. ນີ້
ຊອກໄປຕາມນັ້ນໂກ.
ໄດ້ຊອກເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ, ເພາະວ່າອັນເບີໃບມັນນະທຸກຄົນນະ ໃບມັນຈະຫ່ວຍແລ້ວທຸກຄົນ ມັນຈະຕາຍແລ້ວທຸກຄົນ ມັນເປັນໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າຫອມບົວຫາກັບເດືອນ 9
30
9 10 11 2 ເດືອນປາຍເນາະທຸກຄົນ.
ສາມ ເກົ້າ ໂອ້ ເດືອນ 9
ອັນນີ້ເດືອນ 12 ເນາະທຸກຄົນເນາະ.
9 10 11 3 ເດືອນປາຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເອົາຄຸມາທາງນີ້ແໝ.
ເກັບໄປຕາມ
ທຸກຄົນ ແຕ່ມັນກໍແປດີຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫອມບົວເນາະ. ນີ້ມັນກໍເປັນກີບງາມຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ຕັ້ງແຕ່ວ່າໃບມັນບໍ່ມີແລ້ວທຸກຄົນ.
ນີ້ກໍຈະໄປປູກມືກ່ອນອັນນີ້ ນຸ່ນ
ຫຼືເອົາໄປປູກໃໝ່
ປູກມືກ່ອນອັນນີ້.
ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າໂຕໃດມັນກໍງາມຢູ່ເດ້ນີ້ ນີ້ ທຸກຄົນ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ. ມັນແປດີຢູ່ ຕັ້ງແຕ່ວ່າມັນ ໃບມັນຕາຍກ່ອນ. ນີ້ ໄດ້ໂສກໆເອົາເນາະ ເພາະວ່າໃບມັນຕາຍແລ້ວມັນຫຼົງກັນເນາະ ເພາະມັນຈະມີຫຍ້າເດ້ທຸກຄົນ ມີຫຍ້າເດ້ ແລ້ວກະ ມີຫຍ້າເດ້ ແລ້ວກະຫຼົງເນາະທຸກຄົນ. ອ້າວ ທ່ານຕະມາກໍມາລະ.
ໃບມັນຊອບ ມັນຈະເປັນແບບນີ້.
ຍ່າງກໍຈັບເຂົາ. ໂອ້ ອັນນີ້ຄວາມຫົວນ້ອຍ ອັນນີ້ທຸກຄົນ.
ເຫຼືອຂອງ ເຫຼືອຫົວໃຫຍ່ ຊອບຫົວນ້ອຍ ຊອບເປັນແຖວ.
ไป
ถ้ามันยังเห็นใบมันก็ ค่อนข้างเอาง่ายอยู่ทุกคนเนาะตั้งแต่ว่าถ้ามันบ่เห็นใบแล้วมันจะเอายาก เพราะมันหลงเนี่ยมันหลงเนาะทุกคน เออบางอันก็ยังเป็น
เป็น ปูสิ
<laughs> โอ้อันนี้ยังบ่ทันเป็น กลัวก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ งามหลายทุกคนเนาะ งามแล้วแฮวแฮวแล้วงาม อ่ะ <laughs> เห็นไหมนี่ อู้ ตายแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ทุกคนอันนี้เป๋ดีนะทุกคนเนาะนี่
เสียบ่เห็นนะดูนี่มันตายไปแล้วดูนี่
อืม
ไปได้โซ่มันเนาะ อันนี้บ่เห็นนะไม่
อืม
เป็นแนวอยู่
งามเนาะ เป็นแนวอยู่เพิ่นว่านะ
นี่
เอื้อยว่าเป็นแนวอยู่
เบื้องรุ่นเบื้องกองเครื่องกองนั่นแหละรุ่น
นี่มันอยู่ไหน ซอกยากนะทุกคนเนาะ
จะปลุกห่างคือมันกินเยอะคือตอนนั้นนี่ จนยิ่งแหงแต่เสะแต่แสะอยู่ก็รุ่น
ว่า
เอาแก้บมาปลุก
หัวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเราปลูกใส่อันเดียวเนาะปลูกใส่อันเดียวมันก็แปลออกมา2 4 6 8 9อันเนาะทุกคน มันก็แปลดีอยู่เนาะ เปเนาะทุกคนเนาะขุดเอาปานว่าปานศอกเครียดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันก้อยใบเนาะทุกคนเนาะ
ใบมันตายมัน นี่ดูนี่บ่เห็นเลยก็ดูนี่
ใบมันตายอ่ะโอ้อันนี้
ดูอันนี้เอากาวมาแล้วดูนี่
มันออกมือเนาะ
นี่ โอ้เดี๋ยวชอบไปปลูกมือเต้
ปลูกคือหัวหน้ามือเนาะ
ชอบไปปลูกมือมันออกกาวแล้วนี่น่ะ
นี่
นี่จังเห็นดุน
นี่ โศกก็ว่าค่อยขุดขุดไปเนาะทุกคนเนาะค่อยโศกไป
นี่ดุนนี่
เห็นไหม เอาคือเคลียร์หึงเราคือบ่เห็นจากอัน
มันตายที่บ่เห็นโบราณ
มาออกจากน้องอ่ะ
ก็ปลูกเลย ตอกก็จะปลูกใช่มันนี่สอบมันลง นี่เห็นเลยอันนี้ก็เอามือแล้วนี่ดุน นอกนี่ดูนอก นี่
นี่หอมเทียมกับผักกีแปดนะทุกคนเนาะงามงาม มาตั้งกกนานไหมนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ใหญ่ ทดสอบนะทุกคน นี่ ไง โศกพี่เบิ้งนี่ ว้านี่ก็งามเลย
มันเปลี่ยนเปลี่ยนมัน มันสูงอันนี้ดุน คือพระเทียมนะมันสูงมา เป็นยังไงเห็นไหม
โอ้ หัวใหญ่เนาะทุกคน ปลา โอ้อันนี้งามเนาะ
จ้ะ มันหัวเด็กค่ะ
นี่ปูอันนี้เยอะ
เออนั่นนี่แหละมันงาม มันซุ่มนะนี่เลย อีเมจะฆ่ามากูเดี๋ยวเนาะ
นี่ อันนี้งาม เต็มคู่แล้วนะทุกคนนี่
โอ้ คุณเอ
กำลังโศกจ้า ผักบัวนี่มันจะหอมๆนะทุกคนนะจะหอมหอมกว่าผักบัวหัวเยอะนะทุกคน เต็มคู่นึงแล้วเนาะทุกคนนะ
หุ่นเยียบผักกาดเนี่ย แม่ หุ่นไว้
เอานี่ก่อน
ป้าหูมันงามเหอะ
เนาะ
อืม
เฮ็ดให้มันโป่งมือเนาะ
จะได้ไปกินนี่นะ
กินเลยจะเอาเนาะ
ไม่มีอะไรเนาะดูเนาะ
ป้าผ่านพอมันเปย์อะ
อืม
เปย์หลายเนาะทุกคนเนาะ แม่เต็มคู่นึงละ
อืม
นี่ กะกู้มาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะพอดีได้คู่นึงเนาะทุกคนเนาะอ้าวปลดกู้กันกู้งามเนาะ นี่ ก็จะมาทอกแล้วก็จิบไหวเอาเนาะทุกคนเนาะไหวเอาตัวที่มันเป็นปลูกจะไปปลูกใหม่เนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ทุกคนจะพอดีเต็มคู่อันนี้พอดีเด็กกระสาหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ หอมบัวก็แก่แล้วเนาะทุกคนเนาะตั้งแต่ว่ามันอันนั้นเนาะมันบ่งามหลายเนาะปีนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ นี่ทุกคน แล้วรุ่นก็แยกออกเนาะทุกคนเนาะรุ่นก็จะเอาโตแก่เนาะเอาหัวที่แก่แล้วก็งามเอาไปปลูกใหม่เนาะทุกคนเนาะมีแต่รุ่นจะเลือกออกเนาะทุกคนเนาะ มันก็เปดีอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาปลูกรุ่นปลูกแต่ใส่แต่กีมเดียวเนาะทุกคนเนาะก็มันก็ขึ้นมาหลายๆเนาะมันก็ขึ้น5-6กีมเนาะทุกคนเนาะ บางอันก็ขึ้น5มีก็ขึ้น3เนาะทุกคนเนาะมันก็จะมีหัวหน่อยหัวใหญ่เนาะทุกคนเนาะอันนี้แห้ง เพิ่นเปหลายเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าหัวหน่อยเนาะทุกคน นี่ สำหรับคลิปนี้รุ่นกัดขอจบเพียงส่ำนี้ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รุ่นเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย